การพระราชพิธีฉัตรมงคลจัดขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา ในสมัยรัชกาลที่ห้าหลังจากทรงลาพระผนวดทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าพระราชทานเป็นความชอบแก่ผู้มียศบรรดาศักดิ์วงตระกูล มีความในกระแสพระบรมราชโองการตอนหนึ่งว่า จงตั้งจิตพร้อมใจกันช่วยบำรุงแผ่นดินและช่วยรักษาวงตระกูลซึ่งกันและกันต่อไป ให้ปราศจากอคติสี่ประการประกอบสามัคคีสโมสรนิรันดรการ การพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าจึงพระราชทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลสืบมาทุกรัชกาล กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย